พระแก้วมิ่งเมืองราชสีมา บรมเขตบ้านโป่งนี่นา ตำบลเสมา อำเภอสูง
อาตมาภาพ พระอธิการสุรชัยจัตตสันโล เจ้าอาวาสวัดบ้านโป่ง ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ขอเจริญพร ญาติโยม ผู้ใจบุญใจกุศล ทั้งใกล้ทั้งไกล เนื่องด้วย ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ ทางวัดบ้านโป่งจะมีการ ทอดกฐินสามัคคี โดยการนำ ของคุณแม่ละเอียดแยบสูงเนิน และคุณแม่สุมารีนามวงศา อาตมาภาพจึงขอเชิญชวน ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล ทั้งใกล้ทั้งไกล ได้มาร่วมสะสมบุญสะสมบารมี แก่ตนเอง แก่ครอบครัว และญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมิตรสหาย ร่วมกับทางวัดบ้านโป่งเรา ขอพระอานิสงส์ผลบุญโดยอ้างเอาคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณทานบารมี คุณศีลบารมี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดบ้านโป่ง อาทิ พระพุทธชินราช และหลวงพ่อทองวัดบ้านโป่ง จงดลบันดาลพร อันดีเลิศประเสริฐศรีให้แก่ญาติโยมผู้ใจบุญทั้งใกล้ทั้งไกล ได้มีแต่ความสุข ความเจริญ ความร่มเย็น พบผ่านแต่สิ่งดีๆเป็นมงคลเข้ามาในชีวิต มีอายุยืนยาว สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ และเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้ญาติโยมทุกท่าน จงปราศจากทุกข์ทั้งปวงเทอญ
บุญใหญ่บุญใหญ่กุศลแรงหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีวัดบ้านโป่งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนำปัจจัยไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมเสนาสนะภายในวัดบ้านโป่งกำหนดการวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาตั้งองค์กฐินสามัคคีณศาลาการเปรียญวัดบ้านโป่ง สิบเจ็ดนาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์เย็น สิบเก้านาฬิกาฉลององค์กฐินสามัคคีด้วยดนตรีสดลำวงย้อนยุคนางลำจิตอาสาบ้านโป่งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ตักบาตรเช้าถวายภัตตาหารเช้า สิบนาฬิกาเคลื่อนองค์กฐินรอบอุโบสถวัดบ้านโป่ง สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพล สิบสองนาฬิกาทอดกฐินสามัคคีรับประทานอาหารร่วมกันเสร็จพิธี ร่วมบุญออนไลน์ ธนาคารออมสินสาขาสูงเนินเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ชื่อบัญชีวัดบ้านโป่งอย่าลืม ร่วมบุญใหญ่กฐินสามัคคีวัดบ้านโป่งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด